ลูกนั่ง ไม่มีอะไรคลี Sedi อ่ะ sit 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 นั่งดีๆลูก sit plat เออ plat ลูก plat เออ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> plat ลูก plat plat สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ บ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะ วันนี้ภารกิจของพวกเราจะมีอะไรนะคะ ตามที่วางแผนไว้นะ เนี่ยค่ะ ยานอสกำลังจะทำลายล้างนะคะ อีกแล้วค่ะ หน่วยทำลายล้างทุกสิ่งอย่างนะ ตรงปูนตรงนี้นะคะ ที่ตรงแต่ก่อนมันยังเป็นของเก่าอยู่นะคะ sit plat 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 มันยังเป็นของเก่าอยู่นะ แล้วนางไม่ปลื้มนะคะ อีกอย่างเขาก็จะมาทำทางเดินตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ เป็นก้อนอิฐบล็อกนะคะ เป็นต่อๆอะค่ะทุกคนเนาะ ยานอสก็เลยจะเอาอันเก่าออกนะคะ อ่า อุ้มก็เนี่ยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปเก็บฟืนนะคะ แล้วก็อุ้มต้องเอาอันนี้นะคะ มันจะมี โอ้ มันจะมีขี้เถ้าด้วยนะ เวลาเราจุดไฟอะค่ะ แล้วอุ้มก็จะต้องเป็นหน้าที่ของอุ้มนะ ที่อุ้มจะต้องกวาดนะคะ เตา เอ่อ ผิงไฟนะ แล้วก็เอาขี้เถ้าเนี้ยนะคะ ไปทิ้งในสวนนะคะ เอาไว้ปลูกผักค่ะทุกคน ไปกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อ ที่ วันนี้เขาบอกว่าหนาวมากนะคะ สามองศานะคะ ตอนนี้ทุกคน จะเที่ยงแล้วแดดก็ไม่มี แถมหมอกก็ยังหนานะ ที่ใส่หน้ากากอย่างเงี้ยไม่ได้กลัวโรคโควิดนะคะ ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดคือ อ่า อุ้มจะไปตัด อ่า ชนวน ฉนวนสิ ฉนวนใยแก้วนะคะ เอ่อ ยานอสให้อุ้มจัดการให้เสร็จนะคะ แล้วก็อุ้มก็เลยนั่น ไปได้กระดูกเก่าใครมา อุ้มก็เลยจะต้องใส่หน้ากากนะ เพราะว่า แล้วก็แว่นตาหาเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องใส่แว่นตาด้วย มีพี่ๆบอกว่าต้องใส่นะคะ ป้องกัน คือตอนแรกไม่คิดว่ามันไม่เคยทำเลยค่ะ ไอ้ตัดไอ้เนี่ยทุกคน แล้วทีเนี้ย พอตอนกลางคืนอ่ะ มันก็คันนะคะ ทั้งหัวทั้งตัวอาบน้ำแล้วก็คันค่ะ แล้วก็ไปแล้วค่ะลูก มันไม่ไม่มีแลคคลีไปเอามาจากไหนอีกกระดูกเก่าเนี่ย นะคะ เบี้ยวทำไมเบี้ยว แล้วมาดูยาโนสตา โอ้ย
Hoi, nichts mehr da.
อ๋อ ไปแล้วค่ะ
Don't have more.
น้อยทำลายล้างของเรา
Beton. Oh, Scheiß Ding da.
โอ้ไปเลอะอะไรมาเนี่ย หัวน่ะ
One.
เรารักกัน นี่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 อ่ะไปดิไปไป อ่ะไปลูกไปเนี่ยนู่นนู่นไป หลอกล่อตลอดเวลา อุ้มจะต้อง มา โรยเม็ดหญ้าเพิ่มให้ยานอสนะคะ ที่ยานอส ได้ปลูกหญ้าไปเมื่อวันก่อนนู้นนะคะ ทีนี้เรามาเห็นว่ามันมีบางอันเนี่ย ตรงบางจุดนะมันยังด่างอยู่ คือเม็ดหญ้ามันน้อย เดี๋ยวมันขึ้นมามันก็ไม่สวยเหมือนเดิม อุ้มก็เลยจะต้องนะคะมา โรยหญ้าให้ยานอสเพิ่มเติมค่ะ เขาบอกว่า เขาไปเปลี่ยนชุดมานะคะ หลังจากที่ตัดไอ้ฉนวนยายแก้วนะคะ ทุกคน หน้ากากก็ใส่นะคะ แล้วตอนท้ายยานอสก็เอา แว่นตามาให้อุ้มใส่นะ แต่อุ้มก็ไม่ได้ใส่ คือมันไม่ได้ระคายเคืองตาเลยนะ แต่ดีก็คือใส่ หน้ากากอะ มันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะทุกคน มันก็ไม่จามไม่อะไรนะคะ ก็ป้องกันเนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วอุ้มไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ อืม อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลูกเห็นลูกกินอีก อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ในนี้ให้ดีๆก่อน นี่ ตรงนี้คือหญ้าน้อย อุตส่าห์หอบหิ้วเครื่องอัจฉริยะ <laughs> เครื่อง เครื่องอัจฉริยะในการ ในการปลูกหญ้ามานะคะ แต่ก็ ตั้งเกือบร้อยยูโรนะคะทุกคน ก็คือมันได้ มันได้หญ้ามาหนึ่งกระป๋องแล้วก็เครื่องนะคะ รู้สึกว่ายานอสซื้อมาสามกับสามแพ็คอย่างนี้นะ กับเครื่องนั้นเก้าสิบยูโรนะคะทุกคน เกือบสาม เกือบสี่พันนะ อุ้มแบบ อื้อหือ ซื้อแต่เม็ดมา อุ้มหวานให้ก็สิ้นเรื่อง แต่เขาบอกว่า เออ ไม่ได้อย่างวันนี้นะ เราก็เลย อ่ะ อ่ะ แล้วแต่คุณอยากเสียเงินก็เรื่องของคุณเนาะ ไอเราก็แบบเสียดายตังค์มากเลยนะ สุดท้ายก็ไม่พ้นมือเราอยู่ดีค่ะ เห็นไหม สุดท้ายเราก็ต้องมาช่วยอยู่ดี ตรงมุม ตรงมุมตรงเนี้ยมันยังขาดขาด โอเค เฮ้ย หนาว ล่ากับลีโอนะคะ เวลาเขา ได้ยินเสียงพวกเราเขาก็จะแบบอยากเห็นอย่างนี้นะ แล้วลีโอเวลาจะเข้าบ้านลีโอก็จะเข้าตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะกระโดดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขาก็จะตรงเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน สภาพมันก็เลยตามที่เห็นจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งคิดหาวิธีนะคะ ป้องกันว่าทำยังไงนะคะ น้องเขาถึงจะแบบ ไม่กระโดดนะคะ มาติดผนังตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือสีมันเปลี่ยนแล้วนะคะ อัปเดตหลังจากที่รถมาขนขยะเมื่อวานไปแล้วนะคะ เหมือนบ้านคนขึ้นค่ะ ทุกคนแต่ก่อนตรงนี้มันก็เป็นขยะ เป็นพวกเศษ ปูนเศษต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็มาเอาไปแล้วนะเมื่อวานค่ะ อัปเดตให้นะคะ นี่ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ อันนี้คือโรงเก็บฟืนนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้มันเป็นห้องน้ำเก่านะ ที่ทุกคนเห็นอันนี้นะคะ ตรงมืออุ้มเนี่ยคือโรงจอดรถนะคะ อุ้มอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะ ตรงอุ้มยืนอะคือทิศเหนือ ตรง ตรงเนี้ยค่ะที่อุ้มชี้ไปน่ะคือทิศตะวันตกนะคะ ทุกคน เพราะมีพี่ๆถามว่าคิด plan ตามแล้วงงค่ะ ช่วยแนะนำ คือช่วยบอกหน่อยเนาะ อันนี้นะคะก็จะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะคะ มาทางอุ้มยืนเนี่ยคือทิศเหนือนะคะ เป็นบ้านหน้าร้อนค่ะ นะคะ ถ้าเดินมาตรงนี้นะคะ ตรงหน้าบ้านหน้าร้อนเนี่ย บ้านหน้าร้อนตรงนี้นะคะ ตรงข้างหลังที่อุ้มยืนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอุ้มให้ดูแปลนช้าๆเนาะ ตรงข้างหลังที่อุ้มยืนนะคะ มันก็จะถ้าหันมาช้าๆนะ บ้านเก็บฟืนค่ะ ห้องน้ำเก่านะคะ ตรงนี้นะคะ ทางเข้าบ้านลุงอิมเรนะคะ ตรงนี้คือบ้านลุงอิมเรนะคะ และตรงนี้ก็เป็นโรงเลี้ยงนกนะคะ สวยงามของลุงอิมเรนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ แล้วหันหน้ามาปุ๊บนะคะ ไปทิศเหนือค่ะทุกคน ทิศเหนือตรงนี้นะ ทิศเหนือตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ทิศตะวันออกเนาะ ก็จะเป็นสวนผักของเราค่ะ อันนี้คือนะคะ แล้วก็มานะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นฝั่งสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนที่อุ้มพาทุกคนไปตัดฟืนมันก่อนค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ บ้านหน้าร้อนนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ ถ้าตรงที่อุ้มยืนอยู่นะคะ เดินไปทางทิศตะวันตกนะคะ ซ้ายมือโรงจอดรถนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ ทางเข้าบ้านของเรานะคะ ก็จะอยู่เนี่ยค่ะ คือทางเข้าบ้านของเรานะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ นี่ ไม่ใช่ ตรงขาวๆตรงนี้คือบริเวณห้องเก็บของนะคะ ทุกคน อันนี้คือห้องเก็บของนะคะ นี่ อันนี้เปิดมานะคะ มันก็จะเป็น ยังไม่ได้แกะพลาสติก ก็จะเป็นพวกห้องซักผ้านะคะ ห้องเก็บของนะคะ นั่น ลูกเราก็ค่ะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะคะ มีอุปกรณ์ช่างอยู่ข้างในเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปดูนะคะ อ่า แล้วก็หันมาค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือประตูทางเข้าบ้านปกติของเรานะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เพราะมีพี่ๆถามมาว่างงเหลือเกินนะคะ <laughs> ว่ารถ ไม่ใช่ว่ารถว่าโรงจอดรถอยู่ตรงไหนนะคะ มองแพลนบ้านแล้วก็งงนะคะ อันนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ โรงจอดรถของ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ หนูจะไปไหนคะลูก ส่งพัสดุอีกแล้ว